ชาวราศีธนูครับกับเรื่องที่ควรโฟกัสเป็นพิเศษครับในช่วงสัปดาห์นี้นะฮะดวงชะตาครับตั้งแต่ ยี่สิบเก้า นะครับเดือนธันวาถึงวันที่สี่นะครับมกรา เข้าสู่ช่วง ปลายปีต้นปีนะฮะดวงนี้คาบเกี่ยว ช่วงปีใหม่พอดีนะครับ ข้อแรกครับ คือเรื่องของงานหรือภารกิจนะฮะโอ้โห มันแน่นจริงนะ ดาวหลายดวงที่โคจรทับนะฮะมันก่อให้เกิดกิจกรรม บางทีมันกิจกรรมหลากหลายอย่างที่ต้องทำพร้อมๆหรือต้อง ทำต้องคิดต้องเดินทางหรือต้องทำอะไรพิเศษนะฮะโอเคก็มีด้วย หรือกิจกรรมบางอย่างมีไม่กี่อย่าง แต่ใช้เวลาเยอะหรือต้องคลุกไปกับสิ่งสิ่งนั้นนะครับมันก็กลายเป็น แน่นเหมือนกันนะคิวหรือโปรแกรมต่างๆมันไม่ใช่ต้องแบบพบเจอใครหรือไปเที่ยวอย่างเดียวนะครับ บางทีมันเป็นงานที่ต้องทำ ภารกิจต้องดูแล หรือ เรื่องหลายๆเรื่องที่มีการนัดหมายนะฮะพบเจอคนอะไรต่างๆนานา ก็เลยดูว่า ช่วงสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ กิจกรรมภารกิจต่างๆแน่นนะครับ หาเวลา ช่องว่างส่วนตัวบ้างนะครับ อันนี้ก็ต้องแนะนำเขาเรียกว่าหาความสุขส่วนตัว อะไรที่อยากทำอยากไปอยากพบอยากเจออยากกินอยากซื้ออยากทาน อะไรที่มีความอยากของเรานะฮะ บางอย่างมันเป็นของขวัญรางวัลเล็กๆของตัวเองนะฮะเพราะว่าไม่ได้ทำอะไรที่ไม่ดีอยู่แล้ว แต่ว่าก็อยากให้ทำอะไรเพื่อตัวเองบ้างนะฮะอันนี้คือเรื่องที่ควรโฟกัสนะเพราะว่า ชาวราศีธนูนะฮะเป็นราศีที่ ชีวิตเกิดมานะบางทีมัน แทบไม่ได้ใช้ อะไรที่อยากของตัวเองนะฮะมันจะมีกิจกรรมที่ต้องทำเพื่อผู้อื่น หรือมีกิจกรรมที่ต้องทำอะไรเพื่อคนรอบข้างนะครับแต่มันก็เป็นความสุขแบบนะบางอย่างมันก็ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่า เออชีวิตเรา ในช่วงที่ผ่านมานะฮะนึกถึงผู้อื่นทำอะไรเพื่อผู้อื่น บางที ทำงานทำงานหากงหากินอะไรก็ตามนะฮะบางทีหลายๆอย่างหรือเกินครึ่งที่เราไม่ได้ใช้เองนะครับเราจะใช้แค่ส่วนหนึ่งแต่หลักๆเราจะต้องทำอะไรเพื่อผู้อื่นนะครับ ก็เลยว่าโอเคสัปดาห์นี้ อยากให้หาเวลาพักผ่อนหาเวลาส่วนตัวหาเวลาที่อยากทำอยากซื้อ ตามใจตัวเองบ้างนะฮะ ในเรื่องที่ถูกต้องนะ ประการต่อมานะฮะมีข่าวดีเรื่องเงินนะครับ มีโอกาสได้เงินพิเศษมีโอกาสได้รับที่คาดไม่ถึง หรือมีเงินที่เออเรา อยู่ๆก็ได้มานะฮะเออมันก็มีอะไรที่พิเศษหรือเป็นครับสิ่งสิ่งของ บางอย่างด้วยก็ได้นะฮะจังหวะดาวไม่เสีย ฉะนั้น ถ้าดูในเรื่องของ ภารกิจและหน้าที่การงานอันนี้แน่นแน่นนะครับ หาเวลาเอาแล้วกัน แล้วอย่างที่สองคือมีข่าวดีเรื่องเงิน เพื่อได้โฟกัสเรื่องเงินได้ อาจจะมีโอกาสที่ได้เงินพิเศษหรือมีรายรับที่คาดไม่ถึงที่เราได้มาอะไรเงี้ยโอเคแล้วก็พอจะคาดหวัง เรื่องของเงินทองทรัพย์สินต่างๆนานาได้ จังหวะดาวอย่างนะครับในช่วงนี้ คือมีเรื่องของ ผมจะเรียกว่าการเดินทางนะฮะ มัน <clears throat> จะมีการเดินทาง จะใกล้หรือไกลก็ตาม จังหวะดาวเดินทางไปไหนหรือทำอะไรก็ตามจะประสบผลสำเร็จเป็นพิเศษอันนี้คือจังหวะดาวที่มันดี และประการต่อมา มีข่าวดีนะครับใครที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยง หรืองานอดิเรกนะฮะ ดาวมันเด่น มันมีเกณฑ์ได้ พบได้เจอได้ทำได้มีปฏิสัมพันธ์อะไรต่างๆนานาเนี่ยจังหวะดาวมันดีแบบนี้ ฉะนั้นเพื่อนครับในช่วงจากนี้นะฮะ เราก็มองว่า ดวงสังเกตมันมีแต่กิจกรรม หรือเรื่องที่เราต้องไปทำเรื่องที่เราต้องดูแล เรื่องที่เราต้องรับผิดชอบเท่านั้นนะครับ โอเคแต่ผลลัพธ์ก็ถือว่าน่าพอใจนะ เผื่อใครใช้ไว้วานให้เราทำอะไรเป็นพิเศษ ก็สามารถทำได้ หรือถ้าต้องไปรับผิดชอบเรื่องอะไรสำคัญสำคัญในช่วงจากนี้ไปหรือใครขอความช่วยเหลือนะฮะ เราก็สามารถช่วยเหลือได้ด้วยนะครับ มันมี มุมดาวผู้ใหญ่เมตตานะ ดาวพฤหัสเล็งดาวอาทิตย์นะฮะดาวมันสวย ฉะนั้นถ้ามีกิจกรรมหรือมีเรื่องอะไร ที่เกี่ยวพันกับ ผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าผู้บัญชาแล้วก็พี่รุ่นพี่ หรือใครที่ เคยช่วยเหลือเราฮะเออเนี่ยก็มีโอกาสที่จะกลับมาช่วยเหลือเราได้อีกหรือถ้าเราจำเป็น ต้องขอความช่วยเหลือจากใครช่วงนี้เอ่ยปากหรือพูดคุย ดวงมีเกณฑ์สำเร็จนะฮะ มีดาวหลายดวงที่โคจรทับและเป็นดาวที่ ดีๆหลายดวงอยู่นะครับ มันเลยเสริมทำให้เรามี power มีบารมี มี คนเชื่อถือเชื่อฟังหรือว่าโน้มน้าวใจใครได้นะฮะฉะนั้นถ้าจะต้องพูดคุยเรื่อง เจรจาเรื่องสำคัญเจรจาเรื่องผลประโยชน์ หรือคุย เรื่องอะไรที่เกี่ยวกับผลประโยชน์ของตัวเองหรือของบริษัทของครอบครัวอะไรก็ตามนะฮะมีเกณฑ์สำเร็จครับ ริเริ่มสิ่งใหม่ๆจะดีอ่าเผื่อมีความคิดนะฮะเขาว่าริเริ่มเนี่ยมันมีได้สองแบบคือ คิดไว้นะคิดไว้อยู่แล้วแล้วก็ กำลังดำเนินการหรือลงมือโอเคก็ทำได้ตอนนี้เลย หรือ คิดริเริ่มในการอยากทำอะไรที่เราที่เราต้องการเป็นพิเศษนะฮะก็ใช้สัปดาห์นี้ในการคิด หาข้อมูลกันนะฮะแต่ว่าไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบ คิดให้จบภายในสัปดาห์เดียวนะ บางอย่างจะต้องลากยาวเพราะว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่ไม่คุ้นกันนะหรือโปรเจกต์ใหญ่กว่านั้นก็ได้ คือสำคัญคือเราสามารถ ริเริ่มคิดหรือลงมืออะไรในช่วงสัปดาห์นี้ ผลลัพธ์ถือว่าน่าพอใจนะฮะ มุมดาวมี ข่าวดีเรื่องโชคลาภนะฮะมีเกณฑ์ได้โชคลาภนะ หรือมีอะไรที่แบบพิเศษนะฮะเออปกติไม่ค่อยได้ อาสัปดาห์ที่ได้เฉยเลย หรือช่วงปลายปีต้นปีได้จะเป็นทรัพย์สินสิ่งของก็ได้ เป็นเงินทองก็ได้นะฮะเป็นโอกาสใหม่ๆก็ได้นะฮะก็เลยดูว่าเออจังหวะดาวเนี่ยมันเด่น ในมุมที่เกี่ยวพันกับเรื่องของคำว่าได้ของพิเศษ กว่าปกตินะครับก็โอเคเดี๋ยวมันมาเองไม่ต้องกลัวแสดงว่าสัปดาห์นี้มีเรื่อง ดีๆหลายเรื่องนะ เรื่องที่ต้องระวังก็ต้องระวัง โปรแกรมมันแน่นนะฮะหาเวลาพักผ่อนนะหรือหาเวลารีแลกซ์ตัวเองบ้างนะฮะ แล้วก็เลขมงคลครับ เจ็ดหนึ่ง สามห้าเลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลขศูนย์สีครับมีสี เหลืองมีสีขาว มีสีชมพูแล้วก็มีสีเขียว สีที่เลี่ยงๆเลยไม่ค่อยใช้คือสีม่วง วันที่ดีครับมีวัน พฤหัส วันศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์นะฮะวันที่ติดติดขัดขัดกิ๊กกิ๊กกัก ก็คือวันอังคารนะครับฮวงจุ้ยโชคลาภครับสัปดาห์นี้เคลียร์และทำความสะอาด ห้องน้ำนะให้โล่งให้โปร่งให้สะอาดตานะครับโชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจให้ครับเพื่อนครับ แล้วก็ Happy New Year ฮะสวัสดีครับ